ดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่เก้าสิบแปดร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่เพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์ทักทายไว้นะคะพี่เพื่อจะได้ดูว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะจ๊ะพี่โปรโมชั่นนะคะแจ้งโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นดีๆนะคะ องค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน นะคะพี่สำหรับร้านนัดมีทุกวันนะจ๊ะพี่นะจ้ะพี่ท่านใดนะคะชื่นชอบแล้วอยากจะใส่กรอบพระไปด้วยไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นกรอบทองไมครอนนะคะหรือกรอบสแตนเลสธรรมดาสำหรับพระสมเด็จนะคะนัดมีบริการใส่ให้นะคะพี่ค่ะหรือเลี่ยมกันน้ำนะคะมีบริการให้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่นะคะมาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะชิ้นแรกนะคะพี่ค่ะชิ้นแรกนะอ่าพี่ชิ้นแรกนะคะพี่เป็นปกใบมะขามนะคะพี่ นะคะปกนี่ค่ะปกใบมะขามแบบนี้นะคะพี่ค่ะขออนุญาตนะนี่จ้ะปกใบมะขามแบบนี้นะคะพี่นี่ขนาดตามจริงแบบนี้เลยนะคะพี่หกร้อยบาทนะคะมีถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะจ๊ะพี่เจ็ด เจ็ดองค์ด้วยกันนะคะแบบนี้นะคะที่พี่เห็นในมือนั้นเลยนะคะที่พี่เห็นแบบนี้เลยนะคะพี่ขนาดตามจริงแบบนี้เลยนะคะสวยงามแบบนี้เลยหกร้อยบาทจ้าโปรโมชั่นจับคู่ได้เลยนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่เป็นหลวงพ่อจงนะคะพี่หาหลวงพ่อจงนะคะพี่นี่ ด้านหลังมีคำว่าหลวงพ่อจงแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะเป็นพิมพ์ครึ่งซี่แบบนี้นะคะสวยๆคมๆแบบนี้นะคะหกร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อจั่นนะคะพี่หล่อโบราณนะจ๊ะหลวงพ่อจั่นนะจ๊ะพี่ค่ะนี่ พี่ที่ชมผ่านช่อง YouTube นะคะพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะพี่ค่ะเพื่อได้ไม่พลาดนะคะเวลาที่นัดทำคลิปนะคะพี่เราถูกใจแล้วก็กดไว้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเซฟไว้เลยเนาะนี่จ้าพี่หลวงพ่อจั่นนะจ๊ะหกร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่ค่ะเป็นอุปคุต อุปคุตค่ะพี่ในหอยแบบนี้นะจ๊ะพี่ในหอยสังแบบนี้นะคะพี่ขานี่เป็นเนื้อพายเงินนะคะพี่นี่ออกสีเงินเงินนะพี่เนาะนี่แบบนี้เลยหกร้อยบาทจ้าพี่ท่านใดชื่นชอบนะปิดตานะคะพี่นี่พิมพ์เขียดนะคะพี่ค่ะ กุท้ายย่านนะคะพี่นี่กุท้ายย่านนะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะจาก โปรโมชั่นนะคะมีทุกวันนะคะองค์ละหกร้อยซื้อจับคู่จะเหลือ หนึ่งพัน บาทค่าจะส่งไปทางห้าสิบบาทนะคะจ้ะต่อมานะคะพี่เป็น นี่จ้าพระแม่โพธิ์ศกนะคะพี่นี่แบบนี้นะคะนี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะตั้งหิ้งตั้งพานนะคะตั้งหน้ารถนะคะพี่นี่ได้ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาท ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อไปนะคะพี่ค่ะ หล่อโบราณนะคะพี่เป็นหลวงพ่อไปนะด้านค่ะ ขออภัยจ้ะพี่ ด้านข้างด้านหน้าใหม่นะคะเริ่มใหม่ด้านหน้านะคะพี่ด้านข้างนะด้านหลังนะคะ นี่ค่ะใต้ฐานนะจ๊ะพี่องค์หลวงพ่อนะจะเป็นแบบนี้นะ จ้ะหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่องค์นี้นะคะอยู่ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่สามารถจับคู่ได้เลยต่อมานะคะพี่ นี่ค่ะ พระเจ้าตากนะพี่นะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะนี่ ค่ะพี่ขา จ้ะหกร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นมีดโต้เล่มน้อยนะคะพี่พ่อปู่ฤาษีลิงดำนะพี่นาวัดท่าซุงนะตรงนี้จะเป็นไม้นะคะพี่ขานี่ แบบนี้เลยนะคะพ่อปู่ฤาษีลิงดำนะพี่เนาะหกร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นบางขุนพรหมนะคะพี่ บางขุนพรหมนะคะอันนี้ได้มาใหม่นะพี่นะด้านหลังเป็นเจดีย์แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะเป็นของเก่านะคะพี่หานี่ค่ะมีริ้วรอยตามกาลเวลาเลยมาพร้อมกล่องนะคะพี่หาอันนี้อันนี้จะได้มาใหม่นะคะชุดที่ไลฟ์ไปวันก่อนจำหน่ายไปแล้วนะคะขายไปแล้วนะคะพี่อันนี้หกร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่ไปที่องค์ละเจ็ดร้อยนะจ๊ะ จ้ะเริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยวัดระฆังนะคะพี่หาวัดระฆังนะนี่เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอได้เลยสำหรับสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาท ต่อมานะจ๊ะเป็นนี่จ้ะหลวงปู่ทิมนะคะพี่หาหลวงปู่ทิมนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่วัดละหารไร่ นี่จ้า เก้าสิบแปดปีนะคะจ้ะ เจ็ดร้อยบาท หลวงปู่ทวดนะคะพี่องค์นี้ขึ้นคอได้เลยนะคะเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วบัวรอบนะคะพี่ขาหลวงปู่ทวดบัวรอบนะคะจ้ะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้าพี่จ้ะต่อมาเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ขา ปิดตาหลวงพ่อแก้วพูดผิดค่ะพี่ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จ้ะ ขออภัยนะจ้ะพี่ นี่จ้ะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ตรงนี้มีลงทองมาแบบนี้นะคะพี่หานี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะจ้าต่อมานะคะเป็นพระรอดนะคะพี่ พระรอดค่ะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับพระรอดนะคะพี่ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยพระรอดนะคะพี่หา จ้าเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ค่ะ นี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ยันแบบนี้นะ อันปากกานะคะพี่นี่ ขึ้นคอได้เลยนะเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วเจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะจ้าพี่นี่จ้า อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธนะพี่นะเหรียญพระพุทธ วัดอมรินทารามนะพี่นะ บางว่าพี่นี่ เหรียญหลวงพ่อ โบสถ์น้อยนะคะพี่นี่สวยงามเลยเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะพี่นะจ้ะ เจ็ดร้อยนะคะเจ็ดร้อยต่อมานะคะพี่ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่กุวัดท่ามะไฟนะคะพี่ค่ะ กุวัดท่ามะไฟนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่จ้ะองค์นี้สวยงามมากหน้าจีนนะจ๊ะพี่พิมพ์กลางนะคะเจ็ดร้อยจ้ะ ต่อมานะคะนี่อันนี้เป็นชุดนะคะพี่ ชุดไตรภาคีนะคะพุทธชินราชพุทธชินสีและศรีศาสดานะคะพี่จะมีด้วยกันถึงสามองค์จิ๋วๆแบบนี้นะจ๊ะพี่พิธีจักรพรรดิปีหนึ่งห้านะจ๊ะพี่จ๋า แบบนี้เลยเป็นแผ่นแบบนี้เลยนะคะพี่นี่เป็นของได้มาแบบนี้เลยนี่แผ่นสีเหลืองนะคะ เจ็ดร้อยจ้า ต่อมานะคะพี่หา พระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่เลี่ยมเปิดนะพี่น้องนี่เป็นของเก่า แบบนี้เลยเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ มีริ้วรอยตามกาลเวลานะพี่นะนี่เจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่ เป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เหรียญนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะมีรอยจานนะคะพี่ เป็นเหรียญมีรอยจานนะคะพี่ขาเหรียญนี้นะ เจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้า จ้า ต่อมานะคะพี่หานี่อันนี้เป็นหน้ากากทองนะพี่นะนี่หลวงพ่อคง นะคะพี่เป็นหน้ากากทองนะเหรียญลมดำหน้ากากทองนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะหลวงพ่อคง ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญ ขอดูหน่อยนะคะ หลวงพ่อจาดพี่หลวงพ่อจาดนี่หน้ากากทองเหมือนกันนะจ๊ะพี่นี่ เป็นเหรียญลมดำหน้ากากทองนะด้านหลังเป็นปิดตานะพี่นะเหรียญนี้เจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยจ้า ต่อมานะคะเป็นอันปากกานะคะพี่หน้ากากทองนะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่เหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่นี่ อันปากกานะเจ็ดร้อยจ้ะ ต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญยันนะคะพี่หา ยันเหรียญพระพรหมเหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูวัดสแกนะพี่นะปีเถาะนะพี่นะนี่ ปีเถาะเป็นเหรียญพระพรหมแบบนี้นะคะ หน้ากากทองนะพี่นะอันปากกาหน้ากากทองนะเจ็ดร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นกิ่งคองตะเคียนนะคะพี่อันนี้เป็นสีดำๆนะพี่น้องเนื้อออกดำๆแบบนี้เลยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ฟุยๆเก่าๆแบบนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ จ้าพี่องค์ละเจ็ดร้อยนะจ๊ะหมดลงแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวเราอ่ะ นี่จ้ะนี่จ้ะแล้วนี่หนึ่งองค์พี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ นี่หลวงพ่อไปนะคะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะนี่เหรียญจอบเหรียญจอบอย่างนี้นะจ๊ะ จ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้าเหรียญนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่จะไปชิ้นละเก้าร้อยนะคะพี่เก้าร้อยไม่อยู่ฟรีรายการ เริ่มที่หนุมานนี่ก่อนเลยพี่สวยงามมากเลยนะคะ พี่ชมดูนะหนุมานนะคะพี่หา หนุมานนะคะพี่ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่หนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่เป็นรากพุทธซ้อนนะคะแกะเป็นหนุมานนะคะพี่เก่าเดิมสวยเดิมอย่างนี้เลยเก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะสวยพี่เป็นของสวยๆเนาะราคามาเหมามาแพงก็จะแพงต่อรอบไปอะจ้ะพี่อันนี้เป็นคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่เป็นปิดตาคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะสำหรับปิดตาคุณแม่ชีบุญเรือนนะจ้ะ ปิดตาคุณแม่ชีบุญเรือนนะ ต่อมาเป็นเหรียญนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ นี่เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะเหรียญนี้เก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่เก้าร้อยบาทนะสำหรับหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้เป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ค่ะ สมเด็จวัดระฆังองค์นี้สวยมากนะคะพี่นี่ เนื้อหาแบบนี้เลย นัดว่าสวยนะพี่เนาะพี่ก็ชมดูแล้วกันพี่ว่าสวยหรือไม่สวยนะคะ ความรู้สึกนัดว่าสวยนะคะพี่สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่นี่ มวลสารจัดจ้านแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่ มาพร้อม ตลับ โบราณแบบนี้นะคะพี่จะใส่ตลับไปแบบนี้มีเข็มให้นะคะพี่จะใส่เข็มทางด้านนี้สอดไปให้มาพร้อมตลับแบบนี้นะคะพี่ด้านหลังเป็นยักษ์แบบนี้นะคะเป็นตลับปิดแบบนี้นะคะทีนี้นะคะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะ เก้าร้อยบาทนะจ๊ะนี่มีเข็มเรียบร้อยเลยค่ะพี่ใส่ไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ เก้าร้อยบาทนะจ๊ะสำหรับนี้นะคะ สำหรับสมเด็จองค์นี้นะคะพี่เก้าร้อยบาทนะ ค่ะพี่ใส่เรียบร้อยแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่กดแน่นเลยนะคะ กดแน่นเลยนะคะแบบนี้นะคะพี่สวยงามค่ะ เป็นของเก่านะพี่เนาะแบบนี้เลยนะคะพี่คลาสสิกดีนะคะเก้าร้อยบาทจ้ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ขา มาชมเป็นงากันนะพี่นะนี่ชิ้นนี้เป็นหลวงพ่อหอมนะพี่นะหลวงพ่อหอมตาแดงเป็นฝิงตาแดง ชิ้นนี้นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวไม่เล็กนะคะพี่ตัวไม่เล็กนะตัวไม่เล็กนะคะพี่อยู่ในวงเหรียญสิบแบบนี้นะคะพี่หานี่นะให้พี่ดูนะอยู่ในวงเหรียญสิบแบบนี้ถือว่าไม่เล็กนะพี่นะเป็นงานะพี่นะประกันงาให้พี่เลยนะจ๊ะเช็คไม่ใช่งานะ คือตังให้เลยนะจ๊ะพี่เป็นงานะนี่จ้ะ นี่มีรอยจานอักขระเล็กน้อยนะคะพี่ขาสำหรับหลวงพ่อหอมชิ้นนี้นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะหลวงพ่อหอม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ เป็นคชสิงห์หลวงพ่อหอมนะคะพี่นี่ตรงนี้จะใหญ่ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะพี่นะนี่คชสิงห์สวยงามเลยนะคะพี่ นี่เจ้าของเดิมเก็บอย่างดีเลยนะคะพี่ขาแต่อันนี้ไม่มีรอยจานนะพี่นะตามตำรามีทั้งมีรอยจานและไม่มีรอยจานนะพี่นะแบบนี้นะคะชิ้นนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะใหญ่กว่าวงเหรียญสิบนะพี่นะประกันงาให้เลยจ้า สองพันห้าร้อย นะจ๊ะต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้า นี่จ้ะพี่จ๋า องค์นี้สวยงามมากเลยพี่ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ เดี๋ยวให้ชมก่อนนะคะ ด้านข้างนะคะ พี่ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะ เป็นแบบนี้จ้ะพี่ เนื้องาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่อยู่ในวงเหรียญสิบเช่นกันนะคะ พี่สำหรับหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ พี่ราคานี้ขออนุญาตไม่ลดแล้วนะคะ พี่ค่ะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ พี่สวยงามแบบนี้เลย สองพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะสำหรับหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นงานะคะ พี่ขายงาประกันงานะคะ เช็คแล้วไม่ใช่งานะ ทักหาแม่ค้าได้เลย ประกันงาให้เลยนะคะ พี่ขาต่อมานะคะพี่ เป็นหนุมานจ้ะพี่จ๋าหนุมาน หนุมานหลวงปู่สุนนะคะ พี่ขานี่หนุมานเป็นงาแกะหนุมาน ใต้ฐานมีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้นะคะ พี่ นี่นะคะ ชิ้นนี้นะคะ พี่ขาใหญ่กว่าเหรียญสิบสองเท่าเลยนะพี่นะใหญ่นะนี่จ้ะพี่ต้องเป็นเหรียญสิบต่อกันสองเหรียญแล้วพี่เนาะอย่างนี้นะจ้ะ ชิ้นนี้นะคะ พี่ สามพันสองร้อย นะคะ พี่เป็นงานะประกันงาให้เลยนะคะ สามพันสองร้อย จ้าต่อมาพี่มาชมมีดนะคะ พี่ นี่ตรงนี้เป็นงานะคะ พี่ด้ามจับเป็นงานะ อ่าตรงนี้เป็นเงินนะจ๊ะพี่รัดแหนบเป็นเงินทั้งหมดนะจ๊ะตัวปอกเป็นเงินนะจ๊ะพี่ด้ามจับเป็นงานะเล็กๆจิ๋วๆอย่างนี้แต่สวยมากนะคะ พี่ ชิ้นนี้นะคะพี่ขา สองพัน บาทนะคะ พี่ สองพัน บาทนะคะจะมาคู่กัน อันนี้ก็อีกหนึ่งชิ้นจ้ะพี่จิ๋วๆสวยๆแบบนี้นะคะ นานๆถึงจะได้มานะคะ พี่ นี่ค่ะ นะคะพี่นี่ ค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เป็นงารัดแหนบเงินนะ สองพัน เช่นกันกับพี่ค่ะ อันนี้เป็นงาทั้งหมด สองพัน นะคะ นั่นก็เป็นงาแล้วก็มีปลอกเป็นเงิน อันนี้เป็นงารัดแหนบเงินนะคะ สองพัน เช่นกันนะจ๊ะพี่ค่ะ ต่อมาเป็นชิ้นนี้นะคะ พี่ค่ะชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้เป็น อ่าเลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ เลี่ยมเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่สามห่วงนะคะ พี่ขึ้นคอได้เลยสำหรับชิ้นนี้ สามพันห้าร้อย นะคะ พี่รายการมีดนะคะ พี่ไม่ลดแล้วนะคะ เพราะว่าต่ำสุดแล้วนะคะ พี่ราคาต่ำสุดแล้วนะคะ พี่ สามพันห้าร้อย นะคะ ต่อมานะคะ พี่ขา มาชมนี่จ้าพี่เลี่ยมทองนะคะ พี่เลี่ยมทอง เลี่ยมทองมีสององค์ด้วยกันนะคะ พี่ ชมหลวงพ่อทาก่อนนะคะพี่ หลวงพ่อทานะคะ พี่วัดพะเนียงแตกนะ เป็นเลี่ยมทองสวยๆนะคะ พี่หากล้องสดนะพี่เนาะตรงปกแน่นอนนะจ๊ะนี่กล้องสดตรงปกเลยนะจ๊ะจ้ะสำหรับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นเลี่ยมทองแท้นะคะ พี่ทองแท้สามารถจำนำซื้อขายร้านทองได้เลย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะจ๊ะ จ้ะต่อมานะจ๊ะรายการต่อไปนะเลี่ยมทองมีสองรายการนะจ๊ะพี่รายการต่อไปนะ เป็นนี่จ้า นี่ค่ะพี่หลวงพ่อวงค่ะพี่ค่ะเสือหลวงพ่อวงนะคะเป็นเลี่ยมทองเช่นกันนะคะพี่นี่ หนึ่งหมื่นสองพันเช่นกันนะคะพี่ ค่ะ นะคะพี่ค่ะ ทองแท้นะคะร้านทองจำนำหรือขายได้เลยนะคะพี่เป็นทองแท้นะพี่นะจะ บอกพี่ไว้ก่อนประกันทองนะคะพี่หนึ่งหมื่นสองพันนะคะ ต่อมานะจ๊ะพี่รายการต่อมานะชมพระกิ่งพี่พอดีนัดข้ามไปเนาะชมพระกิ่ง พระกิ่งนะคะพี่มีด้วยกันถึง สององค์นะคะพี่ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะพี่ มีถึงสองรายการด้วยกันนะคะพระกิ่งนะพี่นะ นี่จ้าชิ้นแรกก่อนเลยชิ้นแรกเป็นกิ่งไพลีพินาศพี่สวยแบบนี้เลย เสียงกิ่งดังกังวานเลยนะคะพี่นี่ เป็นของสวยของงามนะคะพี่ขานี่ไพลีพินาศองค์นี้สวยจริงพี่อุดกิ่งเสียงกิ่งดังกังวานนะคะพี่ องค์นี้นะจ๊ะหนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะหนึ่งพันห้าร้อยนะจ๊ะไพลีพินาศหนึ่งพันห้าร้อย องค์ที่สองนะคะพี่องค์ที่สองก็สวยเช่นกันนี่จ้ะ พระกิ่งเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ขาองค์นี้นะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะนี่จ้า กิ่งสวยงามนะคะพี่มีเสียงกิ่งดังกังวานนะคะหนึ่งพันห้าร้อยเช่นกันนะคะพี่ลดได้นิดเดียวนะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้นะคะนัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่ขา กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้ร้านนัดหน่อยนะคะพี่คนติดตามยังน้อยมากเลยวันนี้พี่ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะเผื่อวันหน้าพี่ชอบสนใจพระองค์ไหนติดต่อหานัทได้ค่ะ ฝากเบอร์โทรอีกครั้งนะคะศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้านะคะพี่ สำหรับ อี พี นี้นะต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่วันนี้มีจัดส่งของทุกรายการนะสวัสดีค่ะ